เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
วิญญาณแจ้งความกับแท็กซี่ ข่าวภัยในรถแท็กซี่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในรอบปี มีทั้งแท็กซี่จี้ปล้นผู้โดยสารและผู้โดยสารเป็นฝ่ายเล่นงานโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่นับเป็นภัยเมืองหลวงชนิดหนึ่งที่น่าหวาดกลัว ผมรู้จักแท็กซี่รุ่นอาวุโสวัยหกสิบเศษคนหนึ่งเขาขับรถแท็กซี่รับผู้โดยสารมากกว่าครึ่งศตวรรษ ชีวิตเวียนว่ายอยู่ในความยากจนในบ้านเช่าราคาถูกหมายถึงบ้านเก่าๆผุพังกลางสลัมเมืองหลวงตอนที่ผมรู้จักกับโชเฟอร์วัยดึกผมกำลังเป็นนักเรียนหนุ่มไฟแรงมันแสวงหาข้อมูลเพื่อเสริมสร้างอรรถรสให้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนชวนอ่านจำได้ว่าตอนนั้นเคยแวะเวียนไปที่บ้านนาอูด นักขับแท็กซี่มืออาชีพบ่อยครั้งช่วงนั้นเขาปลูกกระท่อมอยู่หลังบ้านของผมนาอูดมีฝีมือปรุงอาหารอร่อยส่วนผมหิ้วเหล้ายี่สิบแปดดีกรีติดมือไปขวดหนึ่งรินเหล้าให้เขาดื่มและจิ้มกับข้าวของกินเป็นกับแกล้ม วันไหนเขามีประสบการณ์อะไรแปลกประหลาดน่าสนใจก็จะเล่าสู่กันฟังผมจะนำมาเป็นข้อมูลประสานักเขียนที่ต้องเขียนเรื่องไม่หยุดเช่นเดียวกับนักขับแท็กซี่เพราะถ้าหยุด ท้องจะหิวเกิดอาการที่เรียกว่าไส้แห้งทันที สมัยโน้นผมเขียนเรื่องแนวลึกลับเช่นเดียวกับสมัยนี้ เพราะเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณอยู่ในความสนใจของนักอ่านเสมอบางครั้งถ้าเรื่องลึกลับมากจะล้นตลาดบรรดานักเขียนต้องเบนเข็มไปเขียนแนวอื่นจนกว่าผู้อ่านจะคิดถึง ผู้เขียนทั้งหลายทั้งปวงจึงจะขยับแนวถนัดอีกครั้งตามกลไกของรสนิยม วันนั้นผมมีเจตนาแวะไปดื่มเหล้าพลางสนทนาปราศัยไปพลางเชื่อกันว่าคนขับแท็กซี่มืออาชีพต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับจิตวิญญาณแน่นอน การขับรถไปส่งผู้โดยสารมีตั้งแต่บ้านใหญ่น้อยตามตอกซอกซอยไปจนถึงวิ่งไปส่งในวัดวาอารามและส่งข้างป่าช้าผีดุก็ยังมีจะไม่เจออะไรเสียเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่นาอู๊ดยืนยันว่าไม่เคยเจอเรื่องราวพิสดารอะไรนอกจากเรื่องหนึ่งซึ่งแปลกน่าพิศวงจะว่าไปเป็นสิ่งลึกลับของมิติอื่นหรือเปล่าไม่กล้ายืนยัน รายละเอียดเรื่องของเรื่องในข่าวนั้นมีดังที่นาอู๊ดเปิดเผยดังต่อไปนี้ หลายปีก่อนของช่วงสมัยนั้นน้าขับรถเหมือนเช่นทุกวันตามประสาคนทำมาหากิน คืนหยุดนอนเขลงอยู่กับบ้าน มีหวังเจ้าหนี้ตามมาบ้อมถึงที่นอน เจ้าหนี้ซึ่งได้แก่แขกโพกหัวขายของเงินผ่อนถ้าแขกแน่ใจว่าลูกค้าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจะต้องการของชนิดใดราคาไหนแขกโพกหัวมีให้ลูกค้าเสมอขนาดต้องการสินค้าเป็นผู้หญิงหากินตามซ่องโสเภณีแขกโพกหัวก็อุตส่าห์จัดหาให้ โดยแขกโพกหัวจ่ายเงินสดไปก่อนแล้วเก็บจากลูกค้าเป็นรายวัน พร้อมดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ เรื่องนี้น้าอุ้ยเคยพูดเล่นๆแต่แขกโพกหัวช่วยทำให้ปรากฏเป็นความจริงไปเรียบร้อยแล้วเย็นวันหนึ่ง ประมาณว่าอีกหนึ่งชั่วโมงจะนำแท็กซี่ไปส่งที่อู่เพื่อให้นักขับแท็กซี่ที่เรียกว่าคู่กะใช้รถคันเดียวกันขับหาผู้โดยสารในรอบกลางคืนต่อไป หมายความว่าใครชอบขับกลางวันก็เชิญใครชอบขับกลางคืนก็ไม่ขัดข้องข้อแตกต่างคือขับกลางวันราคาค่าเช่ารถจะถูกกว่ากลางคืนนิดหน่อยขณะเวลาเหลืออยู่ไม่มากนัก ธรรมเนียมของแท็กซี่มืออาชีพต้องโฉบเข้าใกล้กับอู่ให้มากเข้าไว้สี่โมงครึ่งของตอนเย็นจะได้ส่งรถให้คู่กะได้ทันการแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่กินเวลาเอาเปรียบพรรคพวก โฉบฉายมากระทั่งเฉียดผ่านประตูเข้าวัดแห่งหนึ่งแถวชานพระนครบริเวณซุ้มประตูเข้าวัดอันสงบเย็นแสงสาดส่องไปไม่ถึงผู้โดยสารสาวใหญ่วัยสี่สิบเศษโบกมือเรียกรถอยู่หย่อยๆด้วยสายตาคมกริบประสาคนขับแท็กซี่มืออาชีพน้าเห็นถนัดเชียวว่าผู้หญิงคนนั้นรูปร่างสูงระหงผิวพรรณขาวผ่องเป็นผู้ดีแต่งตัวสีดำทั้งเสื้อและกระโปรงผมตัดสั้นคลิปเล็มทันสมัยเหมาะกับความสวยแบบพ้นวัยของสาวแรกรุ่นไปแล้วน้าจอดรถเทียบริมประตูวัด กดปุ่มอัตโนมัติเปิดกระจกร้องถามอย่างสุภาพว่าหล่อนจะไปไหนคำตอบเล่นเอาน้ายิ้มอยู่ในสีหน้าอย่างดีใจเพราะมันอยู่ถนนเส้นเดียวกับอู่รถแท็กซี่ที่น้าจะต้องนำรถไปส่งถึงมือคู่กะตอนเย็นวันนั้น เมื่อรถเคลื่อนออกพ้นประตูวัดเจ้าหล่อนมีความสวยปนเศร้าถูกใจน้าเหลือเกินหล่อนท่าจะกำลังมีความเศร้าโศกเสียใจอะไรสักอย่างจริงๆเห็นได้จากการที่เอาแต่นั่งถอนหายใจเฮือกเฮือกอยู่ทุกหนึ่งนาทีโดยการมองจากกระจกส่องหลังน้ารู้สึกปรารถนาดีขึ้นจับจิตจับใจถามหล่อนไปคำหนึ่งว่าทุกอะไรนักหนาถ้าเชื่อว่าคนขับรถแท็กซี่อย่างน้าไม่มีพิษมีภัย อีกทั้งยินดีจะน้อมรับฟังเรื่องราวใดก็ตามที่หล่อนพูดปรับทุกข์ความตรอมตรมถ้าหล่อนจะมีอยู่คงบรรเทาลงได้บ้างไม่มากก็น้อย หล่อนนั่งเหม่อลอยอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเสียงอันไพเราะสนอโสดเหมือนเสียงนกกระเวกไพเราะผิดวัย จึงค่อยๆทยอยออกจากปากสีแดงสดอันจิ้มลิ้ม มันพลั่งพลูออกมาอย่างระทมทุกข์สุดปวดร้าวเช่นที่น้าคาดคะเนทีเดียวดิฉันมีอายุสี่สิบสองปีเต็มเมื่อเดือนมกราคมที่เพิ่งผ่านมานี้เองปกติเป็นคนนิสัยสงบเสงี่ยมรักนวลสงวนตัวอย่างยิ่งเพราะผู้ใหญ่ในครอบครัวอบรมมาเช่นนั้นแต่การศึกษาไม่สูงนัก คงจะสติปัญญาไม่ดีเหมือนเพื่อนๆนั่นเองคนความรู้น้อยงานที่ทำย่อมเงินเดือนน้อยไปตามความรู้ แต่ดิฉันไม่วิตกในเรื่องนั้น มนุษย์เราถ้ารู้จักกินรู้จักใช้อย่างประหยัดเงินน้อยก็เหมือนเงินมากไปเองจริงไหมคะชลอยความรักนวลสงวนตัวอย่างระแวดระวังของดิฉัน ทำให้ผู้ชายหลายคนต้องผิดหวังจากไป จะว่าดิฉันช่างเลือกไม่ได้แน่เพราะคนเหล่านั้นส่วนใหญ่ดื่มเหล้า บ้างก็กระล่อนหน้าเป็นหรือบางคนรักจริงหวังทำลายไม่ใช่รักจริงหวังแต่ง ดิฉันเลือกไปเลือกมาจนในที่สุดก็พบอย่างน่าใจหายว่าวัยล่วงเลยก็ไปสี่สิบกว่าเข้าไปแล้ว ไม่ขี้เหร่นะจริงอยู่แต่คิดดูสิว่าผู้หญิงวัยดิฉันใครจะสู่ขอเอาไปทำย่าทำยายตอนนี้ยังไม่ขนาดนั้นก็จริง แต่เผลออีกไม่ถึงสิบปีดิฉันก็อายุย่างเข้าห้าสิบไม่ยอมผมเสียอย่างก็จะกลายเป็นยายแก่หัวงอกขาวใครได้ไปเป็นเมียมิตกใจแย่เลยหรือ หล่อนสาธยายถึงตรงนี้เสียงสดใสไพเราะเหมือนนกกระเวกได้ขาดหายไปในลำคออันงามระหงตามแบบฉบับของสาวแก่ที่เกิดความระทมเกี่ยวกับสังขารรถวิ่งผ่านเลยอู่ที่น่าจะต้องส่งกะไปสองเสาไฟฟ้าแล้วอีกครึ่งกิโลเมตรก็จะสุดถนนทางรถไฟเลี้ยวซ้ายคือถนนสุคันธาราม เลี้ยวขวาไปแยกสวนจิต น้าจึงถามซะหน่อยว่าจุดหมายปลายทางของหล่อนอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าหล่อนไม่เอ่ยถึงมันแต่กำชับให้น้าขับรถวิ่งเลี้ยวไปทางถนนสุคันธารามโผล่จากถนนนี้ที่หน้าสถานีตำรวจสวนดุสิตแล้วให้น้าขับย้อนไปถนนสุโขทัยซึ่งตัดผ่านหน้าอู่รถของเท่าแก่ หล่อนต้องการที่จะลงตรงไหนจะบอกเมื่อถึงเวลาหน้าที่ของน้าก็คือขับวนไปตามเส้นทางที่กล่าวไปแล้วเรื่อยๆจะวนกี่รอบอย่ากังวลขอให้ขับไปอย่างสบายใจต่อไปเถอะน้าจะขัดข้องหาสวรรค์วิมานอะไรในเมื่อขับวนเป็นวงสี่เหลี่ยมหมุนมาอยู่หน้าอู่รถสะดวกสำหรับน้าซะอีกเพราะสามารถส่งรถตรงเวลานัดเป๊ะทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าหล่อนผู้สวยปนเศร้าจึงสาธยายต่อไปโดยมีน้าขับรถและเงี่ยหูสดับรับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ ดิฉันเล่าถึงตอนความแก่ไม่เคยปราณีใครแล้วใช่ไหมพูดตามความเป็นจริง ดิฉันไม่เดือดร้อนเพราะใช้ชีวิตอยู่กับความโสดจนคุ้นแสนคุ้นกระทั่งวันหนึ่งดิฉันมีธุระด่วนต้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งดีที่บ้านของผู้ใหญ่อยู่ค่อนข้างปากซอยอันเป็นชุมชนหนาแน่นความที่เป็นห่วงอาการป่วยของญาติผู้ใหญ่จะทรุดหนักไปถึงไม่ทันเห็นใจท่านด่วนสิ้นลมไปก่อนฉะนั้น ดิฉันจึงใช้บริการแท็กซี่รับจ้างแท็กซี่คันนั้นโชเฟอร์คนขับไว้หนวดดกดำเหนือริมฝีปากหัวเถิกไปครึ่งบ้านแต่สวมหมวกปกปิดไว้มิดชิดร่างกายกำยำล่ำสันเหมือนวัวกระทิงจุดเด่นคือเสียงตอนถามไถ่ดิฉันว่าดิฉันจะไปข้างไหนดูอ่อนโยนทีเดียวเสียงอ่อนโยนนั่นกระมังทำให้ดิฉันตกลงใจขึ้นรถไปกับเขาขณะก้าวเท้าขึ้นรถเวลาประมาณหกโมงเย็นการจราจรวันนั้นแทบเป็นอัมพาตรถติดเป็นบ้าเป็นหลังระหว่างนั่งอยู่ในรถร่วมกัน ต่างฝ่ายได้สนทนาฆ่าเวลาในเรื่องเปะปะไม่มีสาระ โชเฟอร์หนวดดกกล่าวถึงชีวิตครอบครัวล้มเหลวเพราะมีลูกมากเอ่ยต่อไปอีกว่าความยากจนทำให้เขาติดค้างค่าเช่าบ้านครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างน่าอ่อนระอาใจ ดิฉันรับฟังเรื่องแล้วเออเออออไปตามเรื่องตามราวไม่ได้จดจำให้ลกสมอง รู้สึกอย่างเดียวว่าเสียงของเขานุ่มนวลปนเศร้าอย่างน่าไว้วางใจ จนกระทั่งเวลาล่วงไปถึงหนึ่งทุ่มเศษรถจึงเบนหัวเข้าซอยแห่งหนึ่งอยู่ก่อนถึงซอยบ้านญาติของดิฉันเขาให้เหตุผลเมื่อดิฉันเอ่ยทักท้วงซอยนี้เป็นซอยทะลุถึงซอยบ้านญาติได้ดียิ่งคือหนีการจราจรที่เป็นอัมพาตก็ไปวิ่งในซอยโล่งๆเสียดีกว่ามันโล่งจากยวดยานจริงดังที่เขาบอกแต่เปลี่ยวอย่าบอกใครเชียวยิ่งเลี้ยวเข้าไปในซอยย่อยในซอยใหญ่สองข้างทางดูรกครึ้มรกชัดไปด้วยทุ่งหญ้าสูงท่วมหัวที่ร้ายไปกว่าอะไรหมดคือไม่มีวี่แววของหมู่บ้านคนแม้สักหลังเดียวในซอยย่อยนั้น โชเฟอร์หนวดดกชะลอความเร็วลงเกือบจะกลายเป็นจอดทอดสมออยู่รำรอดิฉันสังหรณ์อัปมงคลขึ้นอย่างฉับพลันเนื่องจากสายตาของเขาที่คอยปลายมามันจาบจ้วงลงลึกไปในบริเวณของสงวนหลายต่อหลายหนไม่ทันที่ดิฉันจะเอ่ยอะไรสักคำเดียวโชเฟอร์ร่างวัวกระทิงหนวดดกจอดรถเข้าริมถนนซอยบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีลานเกลี้ยงๆอยู่หย่อมหนึ่งเสียงหล่อนหายไปอีกครั้งน้าขับรถพลางถามพลางรู้สึกใจหายแทนหล่อนไปด้วย มันปล้นทรัพย์คุณงั้นหรือครับเจ้าหล่อนหัวเราะน้อยๆอย่างเจ็บช้ำ น้ำเสียงที่กล่าวต่อไปเจือเสียงสะอื้นเบาๆหะแรกดิฉันก็เข้าใจเช่นนั้นเพราะเขาเอื้อมมือมาทางเบาะหลังกระชากกระเป๋าไปเป็นกรรมสิทธิ์ดิฉันนั่งตัวสั่นสะท้านที่เบาะหลังบอกเขาไปว่าอยากได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็เอาไปเถอะขอชีวิตดิฉันไว้อย่างเดียวก็พอแล้วเขาหัวเราะดุๆซุ้มเสียงเปลี่ยนเป็นกระโชกโฮกฮากรีบพลุนผันลงจากรถมาเปิดประตูหลังกระชากดิฉันลงไปล้มกลิ้งอยู่ที่ลานดังกล่าวเมื่อตะกี้พลางกล่าวขึ้นว่า ผู้หญิงอายุมากแต่สวยอย่างนี้เขาอยากริมรสดังนั้นดิฉันจะยอมแต่โดยดีหรือจะต้องให้ทุบตีเสียก่อนอย่างจำใส่ใจที่สุดครู่ต่อมาดิฉันเหลือแต่ตัวเปล่าๆเช่นเดียวกันกับไอ้คนขับแท็กซี่ใจทมิฬหินชาติถูกมันลงมือข่มขืนอย่างวิตถารต่างๆนานาซึ่งไม่ต้องบอกให้ละเอียดในที่นี้จะกล่าวเพียงว่าขณะที่มันทำการในสิ่งที่สุดวิตถารดิฉันทนรับสภาพเช่นนั้นไม่ไหวจึงต้องหยิกข่วนมันเป็นการใหญ่ยังผลให้เจ้านั่นบันดาลโทสะเมื่อกระทำการวิตถารไม่สำเร็จมันหันไปทางเบาะหน้าของรถแท็กซี่เมื่อย้อนกลับมาปรากฏว่ามีมีดคมวาววับกำกระชับแน่นในอุ้งมืออย่างน่าสะพรึงกลัวไม่ใช่การขู่ไม่ใช่วิธีที่จะทำให้เหยื่อยอมสยบอย่างว่าง่ายแต่คือการแทงใส่ร่างดิฉันอย่างไม่นับกระซวกซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ช่องท้องท้ายที่สุดร่างของดิฉันได้ล้มลงจมกองเลือดสีแดงฉานเลือดซึ่งไหลทะลักออกจากร่างกายของตนเอง ฟังถึงตรงนี้หน้าขนลุกพองไปหมดเกิดความเวทนาสงสารผู้หญิงคนนี้อย่างแรงกล้าจึงถามหล่อนออกไปเสียงดังฟังชัดหายอาการบาดเจ็บแล้วไปแจ้งความหรือเปล่าครับถ้ายังไม่ได้แจ้งบอกผมให้ชัดๆอีกนิดไอ้ระยำคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนแท็กซี่ไว้หนวดมีไม่มากนักหรอกครับผมขออาสาลากคอมันเข้าตารางเพื่อคุณและเพื่อคนขับแท็กซี่ดีๆจะได้อยู่อย่างคนบริสุทธิ์ในสายตาของผู้โดยสารทั่วไปขณะนั้นเวลาประมาณใกล้สี่โมงเย็นเต็มทนรถแท็กซี่คันที่น้าขับวนผ่านไปทางหน้าอู่เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ช่วงนั้นมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกส่งกะเป็นอลหม่านและแล้วอยู่ไม่อยู่ โชเฟอร์คนหนึ่งซึ่งเป็นมือขับกะกลางคืนได้เดินโตเต๋อยู่บริเวณหน้าอู่พอดิบพอดีเสียงผู้หญิงสวยปนเศร้าเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเหมือนนกน้อยต้องธนูนายพรานปริ่มว่าชีวิตจะวางวายลงเดี๋ยวนั้น ดูสิคะ เห็นผู้ชายตัวใหญ่สวมหมวกคนนั้นไหม ที่หนวดเพิ่งขึ้นเขียวๆเป็นเรไรเพราะเขาได้โกนทิ้งไปแล้วทั้งที่เสียดายหนวดยังกะอะไรดีเขามีไฝเม็ดใหญ่ถนัดใจอยู่แถวหัวไหล่จำไว้ให้ดีนะคะเขานั่นแหละที่จัดการดิฉันอย่างโหดร้ายที่สุด น้าเหลียวมองไปทางโชเฟอร์คนนั้นเขาเพิ่งจะมาสมัครขับรถแท็กซี่ที่อู่ได้ไม่นาน พูดจานุ่มนวลอ่อนโยนทั้งที่เป็นคนตาดุ หมวกบนหัวไม่เคยถอดหัวเถิกเหมือนที่หล่อนว่าหรือเปล่ายังไม่แน่ไม่เกินสองอึดใจตอนที่น้าชะลอรถตอนวิ่งผ่านหน้าอู่เพื่อมองหน้าไอ้หมอนั่นให้เต็มตาและส่งยิ้มให้คู่กะซึ่งมารอรับรถต่อจากน้าอยู่ที่หน้าอู่ เสียเวลาไปแค่นั้นเองหันกลับไปมองที่เบาะหลังอีกครั้งเพื่อถามหล่อนว่าถ้าใช่ไอ้หมอนั่นจริงแล้วก็น้าจะรีบเคี่ยนรถไปพาตำรวจมารวบมันขึ้นโรงพักเลยดีไหมแต่ให้น้าตายดับไปเดี๋ยวนี้เลยก็ยังไหวถ้าที่น้าพูดต่อไปนี้โป้ปดมดเท็จแม้แต่คำเดียว อยู่ไม่อยู่คนทั้งคนตัวใหญ่เหมือนคนทั่วไปไม่ใช่เล็กเหมือนตุ๊กตาปรากฏว่าน้าหันไปเห็นแค่เบาะโล่งๆผู้โดยสารสุภาพสตรีหน้าเศร้าสร้อยคนนั้นปรารถนาการไปไหนแล้วไม่รู้รถจะวิ่งเฉิบเฉิบอยู่บนถนนหลวงกลางกรุงเทพ เวลาเพิ่งจวนเจียนจะโผล่เพใครจะเปิดประตูกระโดดหนีออกจากรถไปได้ต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่มีใครเห็นมันเป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงจะตกใจกลัวว่าผีหลอกตอนนั้นแดดก็ยังสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างรถถึงจะขนลุกสู้ไปทั้งตัวแต่ความที่ไม่ใช่เวลากลางดึกดื่นเที่ยงคืน น้าจะปอดลอยแหกปากร้องเอะอะโวยวายก็ดูจะกระไรอยู่ สรุปคือน้างงจนหัวหมุนสะใจแล้วจึงเลี้ยวรถกลับเข้าไปจอดที่หน้าอู่ทรงกะให้คู่หูด้วยความมึนตึบชนิดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก หลังจากเย็นวันนั้นน้ากลับเข้าบ้านเอาเท้าก่ายหน้าผากตรองแล้วตรองอีกว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องประหลาดคราวนั้น หากว่าหล่อนคนที่กล่าวคือผี ก็หมายความว่าหล่อนโดนไอ้หมอนั่นสังหารอย่างโหดเหี้ยมในคืนสยองคืนนั้นแล้ว แต่น่าสงสัยว่าเหตุไฉนหล่อนจึงมาสาธยายให้น้าฟังเป็นวรรคเป็นเวรถ้าอยากจะเอาคนโฉดไปรับการลงโทษให้สาสมทำไมไม่แจ้งความกับผู้รักษากฎหมายคิดอยู่หลายวันจู่ๆก็เกิดสายปิ๊งขึ้นมาในหัวกระบาลคือคิดออกว่าเพราะเหตุใดเจ้าหล่อนจึงได้เจาะจงขึ้นรถแท็กซี่คันที่น้าขับเหตุผลอันลึกลับที่ซ่อนเร้นอยู่แบบเส้นผมบังภูเขาคือน้าขับรถอยู่อูเดียวกับไอ้หมอวายร้ายตัวนั้นและขอโทษถ้าจะยกหางตัวเองสักหน่อยว่าน้าเป็นคนรักคุณธรรมความดีและเกลียดความชั่วช้าสามานเป็นบ้า ถ้าวิญญาณผู้น่าสมเพชบอกน้าคงได้การแน่ แต่ถ้าไปแสดงร่างเป็นวิญญาณให้ตำรวจเห็นตำรวจเป็นมนุษย์จำพวกเดียวกันกับนักวิทยาศาสตร์คือตั้งข้อสงสัยไปหมด ไม่ว่าคนแจ้งความหรือผู้ต้องหาเพราะเผลอแจ้งไปแจ้งมาตำรวจพบว่าผู้แจ้งความคือภูตผีปีศาจตำรวจจะเพ่นอ้าวเสียเรื่องเสียราวไปเปล่าๆปี้ๆความประสงค์ของปีศาจผู้เศร้าสร้อยตนนั้นสำลิดผลแล้วครบบริบูรณ์เนื่องจากเอเลวนั่นถูกจับขึ้นศาลในเวลาไม่ช้าไม่นานหลังจากนั้นและศาลผู้ทรงความยุติธรรมล้นเหลือท่านได้พิจารณาโทษให้ตายตกไปตามกันดังที่ได้เป็นข่าวคึกโครมในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าผีแจ้งความจับคนร้ายได้สำหรับผู้นำเรื่องทั้งหมดให้รู้ไปถึงหูตำรวจคือน้านั่นเองเรื่องของจิตวิญญาณซึ่งผมฟังจากนาอูดเย็นวันที่ซดเหล้ายี่สิบแปดดีกรีก็มีด้วยประการฉะนี้